สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แหลมกกอกในวันนี้นะคะ วันฝนตก กำลังเตรียมตัวจะไปสวน ดีนะคะไม่ทันไป ถ้าไปแล้วก็ฝนหำ พอได้ตกมาก็จะตกไม่หยุดนะคะ จากที่ดีใจ ว่าตอนที่ปลูกมัน ดินแห้ง ทีนี้ก็จะกลับมาเครียดอีกแล้ว ตกเยอะเกินไปก็ไม่ดีอีกนะคะสำหรับมันที่เพิ่งปลูก แต่ธรรมชาตินะคะเป็นอะไรที่เราไม่สามารถจับสรรเองได้นะคะ ธรรมชาติก็คือธรรมชาติ ด้านนี้ภูเหล็กไฟ เห็ด อีกไม่เกิน1 อาทิตย์หรือ10 วันเห็ดออกแน่นอนค่ะ เห็ดออกแน่ๆนอนๆ เมื่อวานนี้โชคดีบุญหลายค่ะฝนไม่ตกนะคะวันทำบุญวันพระจริงๆนะฝนจะตก ทำบุญบนวัดถ้ำผาแอกถ้าฝนตกนี่ก็จะขึ้นลงลำบาก แต่เมื่อวานนี้บรรยากาศดีนะคะปลอดโปร่งไม่ร้อนไม่อะไร ทุกอย่าง ผ่านไปด้วยดี แต่วันนี้ ฝนตก แม่แหลมสังเกตแต่ละปีจะเป็นแบบนี้นะคะหลังจากวันเราส่งน้ำไม้เท้าแล้ววันรุ่งขึ้นฝนจะตกปีที่แล้วก็เหมือนกันนะ ปีที่แล้วก็เหมือนกันแบบนี้แหละค่ะ หลังจากส่งน้ำไม้เท้าส่งพระบนวัดถ้ำผาแอกแล้วพอรุ่งขึ้นนะฝนจะตกแบบนี้แหละจำได้ค่ะ เดี๋ยวรอไปเก็บเห็ดนะคะต่อไปก็ คอนเทนต์เข้าป่า เดี๋ยวจะทำปกคลิปหัดทำปกคลิปนะคะทีนี้เดี๋ยวจะให้ แพมสอนออนไลน์ ทำปกคลิปเพราะว่าการหาเห็ดนี่ถ้าเราทำปกคลิปสวยมัน จะดูแบบดึงดูด ทำให้อยากให้คนเข้ามาดู นะคะอันนี้คือกำลังจะไปสวนอยู่แล้วนะคะฝนตกมาพอดีแล้วก็ดูท่าทีคงจะไม่หยุดง่ายๆแล้วตอนบ่ายว่าจะลงไปเอามอเตอร์ไซค์ เอามอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์เอาไปซ่อมนะคะที่ร้านเขาโทรมาบอกแล้วว่าเสร็จแล้วให้ลงมารับได้แล้วมันกรีดร้านค่อยว่าสัน แต่ฝนก็ตกก่อนนะคะว่าจะไปเอารถ มีมอเตอร์ไซค์คันเดียวแล้วมันลำบาก ถ้าสิงเอาไปแม่แหลมก็ไม่มีรถขี่ก็มีสกูตเตอร์ด้วยนะคะแต่ว่าสกูตเตอร์นี่หน้าฝนแบบนี้จะไปไหนมาไหนก็ลำบากไม่อยากให้เขาตากฝน ก็เลยจะไม่ค่อยได้เอาไปไกลเท่าไหร่นะคะขี่ในหมู่บ้านสกูตเตอร์เอาไปซ่อมเรียบร้อยเลยล่ะค่ะ มอเตอร์ไซค์ฮ้างอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวตอนบ่ายๆว่าจะไปรับ เดี๋ยวฝนก็คงจะหยุด ร้านเขาบอกว่าเสร็จหลายวันแล้วแต่ติดต่อไม่ได้เขาบอกว่าเขาโทรมาแต่เราไปเช็คดูในเบอร์ ไม่ได้มีสายโทรมาเลยนะ ไม่รู้เขาโทรไปเบอร์ไหน นี่หลังบ้านนะคะอันนั้นคือภูเหล็กไฟในตำนานของเราบรรยากาศสดชื่นนะคะฝนตกยังไงก็ตกเถอะค่ะมันจะน่าทำนาแล้วปีนี้ว่าจะหยอดข้าวนี่ไม่รู้จะ ช่วงแดดๆนะคะรอหยอดพร้อมเขาประบุ๋ม ปีนี้ว่าจะหยอดเอาสักครึ่งนึง ดำไม่ไหวแล้วค่ะอายุเยอะแล้วสองตายายหยอดเอาครึ่งนึงแล้วก็เอาไว้กันบอด กันบอดก็คือกลัวว่าข้าวที่หยอดเราจะหญ้าจะรกอะไรต่างๆนะคะก็เอาไว้ดำสักครึ่งหนึ่ง เราต้องวางแผน ยางก็จะไปเปิด ปุ๋ยยางก็จะไปใส่มีแต่งานนะคะช่วงก่อนหน้านั้นเตรียมงานบุญก็หลายวันอยู่แต่ มาถึงวันนี้แล้วนี่ เรียบร้อยโล่งใจแล้วล่ะค่ะได้ทำตามสิ่งที่เราได้อธิษฐานไว้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เรา เชื่อถือด้วยใจศรัทธาด้วยใจจริงๆแล้วก็ไม่อยากจะเสียคำพูดที่เราเคยพูดไว้10 ปีแล้วนะคะ10 ปีแล้ว ที่แม่แหลมอธิษฐานไว้แล้วก็รอดอยู่ดีมีแฮงมาจนทุกวันนี้ค่ะก็ทำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันค่ะ นี่เป็นอีกมุมหนึ่ง <coughs> อีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่ง แล้วอันนี้คือเสาไฟนะคะเสาไฟจะมีหม้อแปลงระยะห่างจากบ้านแม่แหลมนี่จากหลังคาถึงเสาไฟนี่ ประมาณกี่เมตรอะ เมตร2 เมตรประมาณนี้แหละค่ะแล้ววันนั้นนะงูเขียวนะคะขึ้นไปจะบนนะคะเลยหม้อขึ้นไปอีก ระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว บ้านสะเทือน เป็นอะไรที่ น่ากลัวมากแต่แม่แหลมนอนไม่รู้เรื่องเลยหลับไม่รู้เรื่อง ตาสิงห์นี่วิ่งลงไปข้างล่างวิ่งลงไปดู ครั้งแรกตาสิงห์บอกว่าคิดว่ามีคนมาโยนระเบิดใส่บ้าน อยู่ข้างในมันจะจับทิศไม่ถูกนะคะอยู่ในบ้านน่ะเราปิดหน้าต่างแล้วจะจับทิศไม่ถูกว่าเสียงดังมาจากไหน เป็นข้างบนขึ้นไปนะคะจะตรงคัทเอาท์นะคะ เขาต่อลงมาแต่ยังไม่ใช่ตรงหม้อนี่นะเป็นบนขึ้นไปอ่ะ วิ่งลงไปดูอ่ะไฟมันลุกแล้วนะคะ ตรงนั้นอ่ะไฟมันลุก แล้วโชคดีคือกระเด็นออกไปนอกโน่นนะคะ นอกถนน ถ้ากระเด็นเข้ามาในบ้านนี่ก็หลังคาเราละค่ะ น่ากลัวมากจน ไม่รู้ว่าจะทำยังไง คือเราก็ผิดละ ก็เสาเขาตั้งก่อนอยู่แล้ว เราตั้งปลูกบ้านนะคะ มันก็ติด ถ้าเราไม่ทำบ้านขนาดนี้อ่ะ มันก็ไม่ติด ก็บ่นตะสิงอยู่จนทุกวันนี้ค่ะ 2 ครั้งแล้วนะคะ งูขึ้นไปอ่ะ งูเขียวขึ้นไปตรงคัทเอาท์นะคะ มันจะอะไรอ่ะเขาเรียกว่าต่อลงมาใส่หม้อแปลงเนี่ยค่ะ เข้าไปตรงนั้นพอดีมันก็ระเบิดปังปังปังหลังจากนั้นก็ระเบิดอีกนะ ระเบิดอีกก็มีแสงมีไฟแต่ไม่หนักเท่าช่วงแรกๆ อันนั้นนะแม่แหลมตื่นละ ก็ไฟแล้วก็วิ่งลงไปอยู่ข้างล่างนะคะ กลัว พอสงบแต่ไฟไม่ดับนะ ไฟไม่ดับ ผู้ใหญ่ก็รีบโทรบอกไฟฟ้านะคะ แล้วไฟฟ้านี่เป็นอะไรที่ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ คือมาเร็วมาก ไม่ถึง20 นาที คือลูกชายแม่แบมอะทำงานที่ไฟฟ้านะคะ แม่แบมก็โทร ไปบอกลูกชาย ลูกชายก็แจ้งไปที่ ไฟฟ้าคือเขา standby รอเขาเข้าเวรกันนะคะ กลางคืนน่ะ พนักงานไฟฟ้าก็จะเข้าเวรกัน มีเหตุมีอะไรเขาก็จะมาทันที ก็มาทันทีภายใน20 นาทีเขาอยู่สานเวแป๊บเดียวเองนะคะ เราก็รอด้วยความอกสั่นขวัญแขวนกลัวว่าหม้อเนี่ยจะระเบิด หม้อระเบิดนี่ไม่ต้องพูดถึงบ้านแม่แหลมนี่เรียบร้อย คิดในใจอ่ะ ก็วิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะอะไรจะเกิดก็เดี๋ยวเราเอาสมบัติเราเท่าที่เอาลงได้ คือคิดไปต่างๆ นานา แต่มีสติอยู่นะคะ ตอนนั้น ก็สงบนะคะ ก็ไม่ได้แตกอีก คือมันจะแตกช่วงที่ งูเขียวอ่ะ แบบถูกช็อตแล้วงูเขียวจะบิดตัวแบบนี้ค่ะ มันจะไปโดนแล้วก็มันจะระเบิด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 จนงูเขียวอะไหม้ กลิ่นงูเขียวไหม้ตกลงมา ตกลงไปด้านล่างนะคะ แต่ก็ยังมีไฟลุกอยู่ แต่ลุกแบบไม่แสงไม่เยอะเท่าไหร่ พองูเขียวตกลงมาก็เลยไม่มีเสียงระเบิด น่ากลัวมากนะคะนี่อยู่ติดบ้าน ไม่รู้จะทำยังไง จะย้ายไปไหนก็ไม่ได้ค่ะบ้านนี้ คือตั้งแต่เขามาตั้งนะคะตั้งแต่เขามาตั้ง เราก็ไม่ได้คิดถึงอนาคตใช่ไหมคะแต่ก่อนตรงนี้จะเป็นบ้านหลังเล็ก ๆ นะคะ หลังเล็ก ๆ เตี้ยๆค่ะ บ้านของแม่ เป็นบ้านของครอบครัวเรานี่แหละอยู่ด้วยกันหลังเล็ก ๆ เองนะคะ เล็กมาก แล้วก็ไปปลูกบ้านอยู่ด้านหลัง พอไปปลูกบ้านอยู่ด้านหลัง บ้านพ่อบ้านแม่นะคะตั้งแต่เราเป็นสาวๆบ้านหลังเล็กตรงนี้ก็เลยรื้อแม่ก็เลยบอกว่า ตรงนี้น่ะ ยกให้แม่แหลม คือแม่แหลมมาอยู่กับแม่นะคะ น้องก็จะมีครอบครัวไป แล้วก็น้องชายคนนึง แม่ก็เลยยกที่ตรงนี้น่ะ ให้เป็นของแม่แหลมด้านหลังอ่ะ จะเป็นของน้องชายคนเล็ก ข้างในที่เป็นสวนน่ะ จะให้น้องอีกสองคนนะคะ แม่ก็เลยให้รื้อบ้านหลังเล็กแต่ก่อน บ้านแม่นะคะ แล้วเราก็ไปอยู่หลังโน้นด้วยกันจนแม่แหลมแต่งงาน แต่งงานกับตาสิงห์ก็อยู่ด้วยกันที่หลังโน้น จนหลายปีนะคะ หลายปีแล้วก็ไม่มีเงินจะมาสร้างบ้านนะคะ พอมานั่นก็เก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนมีเงินปลูกบ้านปลูกอะไร เราก็เลยมาอยู่บ้านของเรา บ้านของเราเสร็จ บ้านแม่แหลมเสร็จหลังนี้นี่ปี 58 นะคะ ปี 58 เราก็ย้ายมาอยู่ ปี 60 แม่ของแม่แหลมก็เสีย แต่อยู่แม่แหลมมาอยู่หลังนี้ แม่ก็อยู่หลังโน้น แล้วก็ไปทำกับข้าวทำอะไร นึ่งข้าวนึ่งอะไรให้เลี้ยงแม่นั่นแหละค่ะ อยู่กับแม่ นั่น ฝนก็ตกหนักมาเรื่อยๆ นะคะ เราก็เล่าเรื่องของเราไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด อ่ะ เอาซะให้พอให้สมกับที่กลั้นมานานนะคะ เดี๋ยวถ้าตกหนักกว่านี้เราก็ไปหว่านกล้ากันก่อน เอาตามสภาพความเป็นจริงก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ